กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ ลั่นทมเนี่ยปัจจุบันนะครับมอญก็ยังคงเรียกว่าลั่นทมอยู่นะของไทยในชื่อดั้งเดิม ว่าจำปาโมน หรือว่าจำปามอนนะครับขณะที่คนลาวแล้วก็เขมรเนี่ยเรียกว่าจำปาเฉยๆ อืม
อืม ครับ
แต่คนนอกวัฒนธรรมหรือชาติเพื่อนบ้านข้างเคียงที่คุ้นว่าจำปาเฉยๆเนี่ย นะเป็นของดั้งเดิมของชนชาตินั้นๆจึงเติม ชื่อชนชาตินั้นเข้าไปเพื่อให้ต่างจากจำปากะ ที่มาจากอินเดีย นะก็คือมีอะไรจำปาลาวจำปาขอมจำปากัมโพชอย่างเงี้ย นะครับความพยายามสร้างศัพท์สันนิษฐานเกิดขึ้นหลายแนวคิดนะฮะ บางก็ว่าลั่นทมเนี่ยมาจากผกาทม หมายถึงดอกเอ่อดอกไม้ใหญ่ หรือดอกไม้แห่งนครธม อย่างที่พบคำอธิบายลักษณะนี้ได้ทั่วไปในอินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะฮะก็คือลั่นทมเนี่ย เป็นไม้ที่นำมาจากเขมร เล่ากันว่าไม้นี้เนี่ยนำเข้ามาปลูกในไทย เมื่อคราวที่ไปตีนครธมแล้วได้ชัยชนะ นะ
อืม
ย้อนกลับไปประวัติศาสตร์ตรงนู้น
ครับ
แล้วก็เรียกชื่อเป็นที่ระลึกว่าลั่นทม เพราะลั่นเนี่ยแปลว่าตี นะก็เช่น ลั่นค้องลั่นกองเงี้ยตี
อืม ๆ
ตีค้องตีกองนะทมหมายถึงว่านครธม
ครับ
ภายหลัง ลั่นทมเนี่ยเพี้ยนเป็นลันลั่น ลั่นทม ลั่นทมเป็นทอทหาร หมายก่อนใช้ทอทงนะทมนะ
อืม อาๆ
อ่า ตอนนี้ก็มาเป็นทอทหารละทม
ครับ
นะครับ
เรียกเหมือนเดิม
อ่าเรียกเหมือนเดิมนะเป็นการอธิบายความว่าไทยได้ได้พันไม้ชนิดนี้เนี่ย เอ่อมาภายหลังจากที่พระเจ้าสามพระยาหรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งแห่งกรุงศรีอยุธยายกทัพไปพิชิตนครธม เมื่อพุทธศักราชหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ บางก็ว่า มาจากสลันทม นะที่แผงมาจากเขมรโบราณ นะว่าสลันทมเนี่ยแปลว่าดอกไม้แห่งความรัก ที่มั่นคง นะครับ ก็ประมาณนี้แหละเรื่องของลั่นทมมันก็ตีความไปตีความกันมา
ครับ อืม
ตามภาษาของท้องถิ่นน่ะนะแต่ไอ้ที่จะมาเปลี่ยนเป็นลีลาวดีเนี่ยมันเขาอาจจะ
ใช่
เรียกให้มันน่าฟังขึ้น
อาจจะอย่างงั้น
อ่าเดี๋ยวมาดูกันเบรกต่อไปแล้วกันนะว่าสรุปแล้วเนี่ยลีลาวดีมันยังไง
ครับ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ